สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ มาพบกันกับแนวทางเลขดับบนล่างสายแข็ง EP3 ประจำงวดวันที่ 1 เมษายน 2566 กันนะครับ เริ่มที่ชุดแรกครับ ดับคู่ล่างนะครับของพรานเลขนะครับ คู่ดับล่างครับมี 0770 1661 2552 3443 8998 มาต่อที่แนวทางเลขดับหลักร้อยเวียงพิงนะครับ 1 เมษายนนี้นะครับเวียงพิงชุดนี้ดับหลักร้อยคือเลข 9 มาดูต่ออีกสูตรครับดับหลักร้อยเวียงพิงนะครับ สูตรนี้ ให้ดับหลักร้อยเลข 8 มาดูต่อดับหลักร้อยสูตรนี้นะครับของเวียงพิง 1 เมษายนนะครับ สูตรนี้เวียงพิงให้ดับหลักร้อยคือเลข 7 ต่อที่เลขดับหลักร้อยอีกสูตรของเวียงพิง สูตรนี้นะครับเวียงพิงให้ดับหลักร้อย เลข 5นะครับสูตรนี้ มาดูสูตรสุดท้ายดับหลักร้อยนะครับของเวียงพิง ครับประจำงวดที่ 1 เมษายนนี้แหละครับสูตรนี้เวียงพิงให้ดับหลักร้อยคือเลข 5 มาดูต่อแนวทางของรามอินทรานะครับ ดับหลัก 10 ดับหลักหน่วยล่างนะครับ ดับหลัก 10 ล่าง ดับเลข 4 นะครับ ดับหลักหน่วยล่าง ดับเลข 8 นะครับก็ผลงานเดินดีนะครับ สูตรนี้ของรามอินทรานะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาดู มาดูต่อดับหลัก 10 ดับหลักหน่วยบนนะครับ สูตรนี้ก็นานๆทีจะหลุดนะครับงวดที่ผ่านมานี่ก็ ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลัก 10 บนนะครับเวียงพิงดับ 6 ดับหลักหน่วยบนดับ 8 นะครับ มาดูกันที่ดับ 3 ตัวบนตรงโต๊ดนะครับรามอินทรา งวดที่แล้วนี่ก็ผ่านนะครับ งวดนี้นะครับ3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับรามอินทราดับมี 099 102 215 328 413 544 657 706 และก็968 มาดูแนวทางเลขไม่น่ามาบนกับไม่น่ามาล่างของแอดชนะพลนะครับรวมๆไปเลย สายมือบนสุดนะครับงวดที่ผ่านมานี้ เป็นเลขไม่น่ามาบนนะครับ สายมือบนนะครับงวดนี้ ไม่น่ามาบนแอดชนะพลให้1นะครับไม่น่ามาบน ส่วนขวามืองวดที่แล้วนี่หลุดนะครับสูตรของแอดชนะพลนะครับ ส่วนเลขไม่น่ามาล่างนะครับก็อยู่ ด้านล่างนะครับซ้ายมืองวดนี้ครับ แอดชนะพลให้2ไม่น่ามาล่างนะครับ ส่วน ด้านล่างขวามือนะครับงวดที่แล้วให้5ไม่น่ามาล่างก็ผ่านนะครับ มาดูดับหลักร้อยนะครับสายลมเหนือ สถิติ161งวดนะครับยังไม่หลุด งวดนี้นะครับดับหลักร้อยสายลมเหนือให้ดับเลข6มาดูดับหลักสิบหลักหน่วยบนนาคิโนนะครับ1 เมษายน 2566 ครับแอดนาคิโนให้ดับ10หน่วยบนนะครับคือเลข0มาดูหนึ่งแนวทางนะครับของรามอินทรานะครับดับแต้ม110หน่วยบนนะครับ ให้ดับ3แต้มนะครับ110หน่วยบนมี7มี8มี9นะครับแต้มรวม110หน่วยบนแอด รามอินทรานะครับให้ดับ มาดูชุดรับกิน2ตัวบนนะครับของแอดโซยุนะครับ คู่ดับนะครับมี30 31 32 33 34 35 36 37 38และก็39มาดูรวมเลขดับหลัก10บนบ้านนี้มีรักนะครับ ดับหลัก10บนครับ5ตัวเลขมี1 3 5 6และก็7นะครับตัวเลขที่เหลือ นะครับหลัก10ก็มี0 2 4 8และก็9มาดูคนนครสวรรค์บ้านนี้มีรักนะครับดับหลัก10หลักหน่วยบน นะครับเมื่อที่ผ่านมาดับ10หน่วยบน2นะครับผ่านวันนี้ดับหลัก10หลักหน่วยบน ครับ คือเลข0มาดูแนวทางของอาจารย์ธนกรกันบ้างนะครับดับ บนดับล่างนะครับซ้ายมือนะครับดับบน30ชุด คู่ดับมี0 1 1 9 3 1 9 2 1 8 9 1 0 4 3 6 8 7 0 7 3 8 0 8 3 0 3 9 9 0 3 2 9 7 0 9 0 5 9 5 ตัวนี้น่าจะเป็น 00 89 93 03 35 98 37 02 94 06 96 และก็ 34นะครับส่วนกู้ดับล่าง 30 ชุดนะครับก็ทางด้านขวามือครับ ดับล่าง 30 ชุดนะครับมี 16 28 68 21 80 91 85 08 31 02 01 69 18 58 61 96 32 42 86 62 05 26 71 41 50 51 72 52 12 92 81 82 และก็ 91 นะครับของอาจารย์ธนกรแนวทางดับบนดับล่าง มาดูเลขดับล่างนะครับของเจ้าสัวพันล้าน VIP พลอยลี่พลสราด นะครับงวดที่ผ่านมานี่ให้ 5 ดับล่างผ่านนะครับวันนี้พลอยลี่พลสราดนะครับให้ดับล่างดับ 1ต่อด้วยชุดดับบนทุกหลักนะครับของเจ้าสัวพันล้าน VIP พลอยลี่พลสราด งวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับนะครับผ่านงวดนี้ดับบนทุกหลักเจ้าสัวพันล้าน VIP พลอยลี่พลสราดนะครับดับ บนทุกหลักดับเลข 6 ครับ มาดูเลขไม่น่ามา หลักหน่วยบนกับหลักหน่วยล่างนะครับของแอดใจรักนะครับ เริ่มที่ซ้ายมือนะครับเลขไม่น่ามาหลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาให้ 6 ดับหลักหน่วยบนผ่านนะครับวันนี้แอดใจรักให้ดับหลักหน่วยบนดับ 7 ส่วนขวามือเลขดับหลักหน่วยล่างนะครับงวดที่ผ่านมาให้ 9 ดับผ่านนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยล่างแอดใจรักให้ 7 นะครับดับหลักหน่วยล่าง มาดูเลขดับหลักร้อยอมตะนะครับ วันที่ผ่านมานี่ให้ 2 ดับผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อยอมตะ ครับให้ดับเลข 7 มาดูดับบนกทมนะครับผู้ใหญ่บอกเผาทิ้งนะครับ ดับบนกทมนะครับการันตี 100% นะครับก็ลองพิจารณาดูให้ 6 นะครับดับบนทุกหลัก มาดูแนวทางภาพรวมๆกันบ้างนะครับดับหลัก 10 บนสายแข็งนะครับ 4 สำนักนี้นะครับ รวมกันแล้วได้ดับบนอยู่ 3 ตัวเลขนะครับมี 0 มี 1 มี 3 นะครับดับหลัก 10 บน เฉพาะหลัก 10 นะครับชุดนี้ ต่อที่ดับ 10 หน่วยบนนาคิโนนะครับ 1 เมษายนนี้ 10 หน่วยบนนาคิโนให้ดับ 6 มาดูดับหลักสิบหลักหน่วยบนทีมงานกลุ่มปันเลขปันสูตรนะครับ แอปเปิลจำแรงนะครับให้ดับ10หน่วยบนนะครับคือเลข4ต่อกันด้วยแนวทาง เลขดับนะครับ บนนะครับเลขวิทยาศาสตร์โดยชาวนะครับให้ดับบนคือดับ8มาดูกันที่ดับ10หน่วยล่างมิสเตอร์ลัคกี้นะครับ เมื่อที่ผ่านมานี้ผ่านนะครับสูตรนี้วันนี้ ดับหลัก10หลักหน่วยล่างนะครับของมิสเตอร์ลัคกี้ครับมี2 3 2 7 2 9 3 7 3 9 7 9 2 2 3 3 7 7และก็99มาดูดับหลัก10หลักหน่วยบนมิสเตอร์ลัคกี้กันบ้างนะครับ งวดที่แล้วสูตรนี้ผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10หลักหน่วยบนมิสเตอร์ลัคกี้นะครับก็ มี1 3 1 8 1 9 3 8 3 9 8 9 1 1 3 3 8 8และก็89ขออภัยครับและก็99มาดูต่อแนวทางเลขดับของแอดพัชมนนะครับแนวทางลดต้นทุน ดับบนตรงนะครับมี8 6 9 9 0 2 1 5 2 8 3 1 4 4 5 7 6 0 และก็73นะครับ ส่วนดับล่างตรงนะครับมี8 6 9 9 0 2 1 5 2 8 3 1 4 4 5 7 6 0และก็73มาดูชุดนี้กันบ้างนะครับดับหลัก10บน ขวามืองวดที่ผ่านมานี้ได้5ตัวเลขนะครับดับหลัก10บน ก็ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลัก10บนนะครับเหลือเพียง4ตัวเลขนะครับวันนี้ดับหลัก10บนนะครับซ้ายมือวันนี้รวมแล้วนะครับจากหลายสำนักนะครับมี0 1 3และก็9ตัวเลขที่เหลือวันนี้ก็จะมี6ตัวเลขนะครับ มี2มี4มี5มี6มี7มี8มาดูอีกสูตรแล้วกันนะครับ หลัก10บนนะครับ ตัด ดับกับเด่นนะครับ ก็จะเหลือ นะครับหลัก10บนนะครับตัดดับตัดเด่นมานะครับ มาประกบคู่กันจะเหลือ เลขเด่นนะครับหลัก10บนมี5มี7มี8เท่านั้นนะครับหลังจากตัดเลขดับหลัก10สายแข็ง ออกอีกนะครับเหลือเด่น5 7แล้วก็8ต่อที่แนวทางดับหลักหน่วยบนเวียงพิงนะครับ วันนี้เวียงพิงให้ดับหลักหน่วยบนคือเลข1 มาดูดับหลักสิบบนเวียงพิงกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับ1 เมษายนเวียงพิงให้ดับหลักสิบบน คือเลข1มาต่อที่ดับแต้มล่างนะครับเวียงพิงวันนี้ให้แต้ม3นะครับดับล่าง คู่ดับก็จะมี0 3 1 2 2 1 3 0 4 9 5 8 6 7 7 6 8 5และก็94มาดูดับหลักสิบหลักหน่วยล่างเวียงพิงนะครับ วันนี้ สูตรนี้นะครับเวียงพิงดับ10หน่วยล่างคือเลข8มาดูสูตรดับ110หน่วยบนนะครับของเวียงพิง วันนี้นะครับสูตรนี้เวียงพิงให้ดับ110หน่วยบนคือเลข9มาดูโดยรวมๆนะครับเลขดับล่างนะครับ4สำนักนี้นะครับ มี2มี5มี7มี0นะครับดับล่างทุกหลัก ตัวเลขที่เหลือนะครับก็ลองนำไปจับคู่กันดูนะครับ เหลือ1 3 4 6 8และก็9มาดูแนวทางเลขดับบนนะครับ ของหนูบิวกันบ้างนะครับสูตรนี้ก็ มีเข้าเข้าหลุดหลุดนะครับก็งวดที่ผ่านมานี่ผ่านนะครับงวดนี้ก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับหนูบิวให้ดับบนทุกหลัก คือเลข5มาดูดับล่างนะครับของหนูบิวสูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมานี่ผ่านนะครับ งวดนี้ดับล่างหนูบิวให้ดับเลข8ปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับสูตรดับล่างของหนูบิวนะครับสูตรนี้6งวดที่ผ่านมานี่ยังไม่หลุดนะครับงวดที่ผ่านมาให้1ดับผ่านนะครับวันนี้ ดับล่างนะครับ หนูบิวให้ดับเลข2นะครับก็เนี่ยนะครับเป็นตัวเลขดับ ประจำงวดวันที่1 เมษายน ทางช่องนำมาฝาก FC แฟนช่องนำไปพิจารณานะครับอย่าลืมตัวเลขเกิดจากการคำนวณเท่านั้นนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ